แล้วเดี๋ยวก็แกะเนื้อใส่
โอ้ย
อันนี้มันเตาไหน
อันนี้มันเตาสอง เตาแรกยังไม่ขึ้น
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคน
อีหลาติดเอฟติลูก
แม่นค่ะ
อีหลา
ไว้ของผักอันนี้มา
ปีเรียนลูกปีสุดท้ายเลย
เอาลงเลยก็ได้ครับ
เอาลงเลยแล้วทำมันช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีช่วยอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวยกหม้อไปตรงนู้นแล้วก็
อาเซเลสกล่องเขาที่ใส่
นี่
พี่น้องน้องสาวข่อย เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมแพทย์
โควต้า8 ปีเลย
โควต้าเราก็ต้องใช้ให้คุ้ม
บอสเราไม่เคยพูดเลยนะอีหลาคือเถ่าทะลุ
นี่ใส่
โอ้ยเรียนครับก่อน
รอไป
ได้แล้วพี่เขาอ่ะ
เพื่อน
อะไรครับ
บัง
ถ้าใช้
เอื่อยค่ะ
ก็จะว่าสิว่า
ใช่
ก็จะว่าสิว่าบักลาครับซื้อมาแม่ยำ
ป่าค่ะอยากได้คอนโด อยู่แบบไฮโซหนูชอบชอบ
ราคาล้านกว่าบาทมันครบครันขนาดนี้
ครบบอลแบบฟังก์ชันการใช้งานคุ้มมากบอกเลยว่าดีทุกฟังก์ชัน
ห้องน้ำนอนเลยนะมองมา
ห้องน้ำใหญ่มากกว้างมาก
วันนี้น่ะมาทดลองใช้ตั้งแต่5 โมงเย็น
แม่ครับพี่น้องบอกเลยว่าอยู่ได้แบบจริงๆนะว่าในตัวได้แบบอยู่ได้เพราะว่าเรามาทดลองใช้ชีวิตกันแล้วนะครับ
แล้วกำลังเราเอามีดคืนเขาด้วยใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะหั่นยังไง
พี่กี้หนูขอถาดที่ตักน้ำหน่อยนิดนึงนะน้ำมันล้นอ่ะ
อันนี้เหรอ
นี่นะมันไพ่แบบไหนนี่
มาตักน้ำบอกนิดนึง มันน่าจะเค็มอยู่เพราะว่ามันมีปั๊ม
หรือว่าเราใส่น้ำจิ้มลงไปนิดนึงไหมให้มันมีความนัว
ดูเราไม่มีมีดเราก็ จะเป็นแบบอารมณ์ลูกเสือแล้วทีเนี้ย
ไม่ได้เอ็นไหน
อยู่เข้าค่ายลูกเสือ
อย่างหนาที่มันก็แย่ค่ะ
ได้ไหมเออโอ้ยเขาทำอาหารร่วมกันเนาะสองนี้เนาะ เหยียบไม่เหยียบลูกแต่เขาเบิ้งน้ำเนื้อหน่อยเอาออก คือหอนมา
เราแห้งหลาย
มันเป็นน้
สแตมนั่งเป็นสีเงาเงาอยู่ในช่วงนี้
ำใช่หนูเหงา
เงาอยู่ด้วยกับสิ
เครื่องนึงกันมาเดี๋ยว
ต่อยใส่แม็กซ์ลั่นยากอีกหลาย
มาฟังนี่คิดว่าเห็นเออเห็นคู่กันเออ
อีลอยมากันเด้อหล่าเอ้ยอีหล่า
เราก็ใส่ผิดก้อนเลยวะ
อีฮาลา
หลักสูตรไหน
ที่มาหลงรักกันเด้อ
ซูมุยซูนี่แบบแปลกๆเด้อสองคนนี่เด้อ
แปลกๆอะไรไม่มีอะไรแปลกๆเลย
พี่ขอได้ตังค์
นี่แม่ป่าแล้วสามารถหยุด
บ่ได้เด้อนักบุญหึงเด้อนักบุญหึงเด้อสแตมนะ
เอาก็ได้เลย เหมือนถือปีนตามบอกตลอดเวลา
แม่ป่าวนะเขาไม่ได้แต่งแม่ป่าหรอกเขาแต่งคือลูกเสือ อ๋อ
พ่อชื่อลูกเสือ
เขาเรียกว่าร่วมสร้างร่วมทำเมนู
เมนูแห่งความรัก
ไม่รู้
ชาบูชาบู in love
อยากมีคนเคียงคู่ควงแค่ไปกินชาบู
เยบาเด้ อ เยบาเด้อแม็กซ์รันยังแอบเหงาอยู่ดิช่วงนี้
ไม่อยากชอบรู้แล้วอยาก
แม็กซ์รันอยากจิ้มนะลูกไม่อยากชอแล้วนะ
โอ้ ย มึงไงใส่กรอกได้สุก
เอาใส่น้อง ไฟ
บอสทางกินใส่กรอกได้ไหม
พ่อแม่มันรู้สึกเตาป่ะน่ะ มีน้ำมันไหมน่ะหรือมันต้องไร้น้ำมัน
เราจีมันเป็นแบบเตาแบบไร้น้ำมันได้ครับว่า เอาใส่ไปจะหน่อยให้มันความนัวเพราะเขาบ่มีอัน ผงนัวเนาะ
จ้า
อันนี้กับเป็น feel อันนี้เป็น feel บอลลูกแม่ใส่เสื้อ
เบอร์แมน เบอร์แมน รู้ยังไง
ใส่อันนี้ไง
เพิ่นก็เลยสิว่าเด็กบอลลูนมาบอสนอกมาอยู่เด้อพี่น้องมันบ่มีปองเข่ากล้องก็ซื้อครับ
อุ้ย มา นี่ครับ
หาปองเข่าไปปาด เฮ็ดอาหารกินก็ได้
แมนครับ
ก็เมนูเด็กหอไงอันนี้คือเมนูเด็กหอแบบ
มันต้องต้มมาม่าสิ
standard เลยนะ
แมนหรือจะเป็นครอบครัวก็ได้หรือเพื่อนๆก็ได้นะครับ
ใช่
คือแต่แซ่บแท้
เอาเขาปิดไปก่อน
เอาใส่งี้ใส่งี้เหรอไม่ได้ใส่เรียกเหรอ
เพราะว่ามันจะได้นัวเพราะว่าเราไม่มีผงแบบน้ำซุปไงเราก็จะขึ้นไป
เอาไม่มีเหรอก็ดี แต่ว่าสบาย อยู่ต้นเยอะมากค่ะ
เยอะ
ผมบอกนะสู
บอกคุณพวกมันโทรไปแล้วเขาบอกว่ามีไหม
ไม่มีข้างบนมีเอาไหม
นี่อยู่ครับ
เบน
เอา
สวัสดีพี่น้อง
ไม่เราขวดอันนี้ออก
แม่เดี๋ยวให้เป่าคนสิ
ไม่หนูจะ
โอเค
เสียง
ฮะ
เสียงมาข้างหลังไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ย
ทำรอเลยเดี๋ยวจะโยน
เอาครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเย็นเจี๊ยบดีว่ะ
รอนะครับ
เห็นไหมเราก็จะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
แม่นะครับ
แล้วก็จะไปกินกันที่ไหนจ๊ะ
กินกันอยู่ที่ห้องรับแขก
กินในห้อง เฮ้ย
เราจะไปกินกันอยู่เนี่ย
มันสองแง่สองได้นะกินกันอยู่ในห้อง
มันก็เป็นอย่างนั้น
ตอบอย่างนี้เนี่ย
อะไรคุณเป็นอะไรเนี่ยคุณเป็นยูทูบเบอร์
ไอ้เจ้า
เป็นเจ้าสูกายบอพี่น้องกันใส่กรอกคุณเมกสลัดนี่
เอาใส่ ห้องเพิ่มไฟสุดเหรอเนี่ย
ไม่มันเพิ่มได้เท่าไหร่อ่ะ
สุดแล้วนี่สุดแล้วสุดแล้วได้หอดเก่า เอา
เอามันดับ โอ้เพิ่นบ่เปิดไฟแหมพี่น้อง
โอ้ บอส เขาเปิดเหรอเนี่ยตอนแรกเขาเปิดแล้วเอาในเด็กขึ้นแล้วในเด็กเห็นไหมขึ้นแล้ว
เราไปจับมันบ่อยหรือเปล่า
มันก็ขึ้นซองเก่าเลยบัดนี้
เพราะเราเปิดสองฝั่งไง ฝั่งเนี้ยมันอันข้างล่าง ระวังมันร้อน
แต่ว่ามันเนี่ยมันปิดอัน
อันนี้มันจะร้อนไหมเนี่ย อุ้ยมันน่าอีสอยู่นะทุกคน น่าอีสมาเลยมาเลยอ้วย
โอเค มากว่าจะได้กินบันนี้แล้วพี่น้องใส่กรอกซู
ตื่นเต้น ป้าพอลูกมันกัน ป้าพี่กี ช่างมีความคิดสร้างสรรค์มากพี่กีตาร์ใช้ ทับพีอ่ะทุกคน
เนี่ย
เราไม่มีมีดอ่ะเราก็เลยใช้อันนี้
โอ้น่ารักอ่ะ
แต่นะได้อยู่นะ
นี่เดี๋ยวโทษฐานอีกน้องใกล้แล้ว
เดี๋ยวต้มอันนี้ให้มัน
โอเคโอเค
แมน
ชิมหรือยังนี่
ยังเลยว่ามันยังอีกนิดนึงยังไม่สุก
ยังจะ
โอ
ครับ
ยังไม่ใส่รส้ดีเลยมันจะโอเคเหรอ
ยแม็กอย่าใกล้จะแซมหลายโอ้ย FC ก็เลยตื่นเต้นหมดแล้วนี่
เสียตื่นเต้นวะครับ
FC ตื่นเต้นค่ะ
แต่ตอนหน้าเหมือนกันอยู่นะ
แล้วยังไงวะ
จมูกแหลมๆคางยาว
มอง
แฟนอันนี้อยู่ข้างบน
แบบ
ใด เห็นไหมล่ะนั่น
เอาหนาขึ้นกันแต่
เอาหน่าคือกันกัน
ปิดเตายังเนี่ย
ปิดเตาบนแล้วครับ
รู้มือถือร้อนไปปะเนี่ย
บีกมาคุยกันก่อนนี่ว่างานบวชหลานยายทองกรนี่ยังไงนี่โตเกียวเต็มวงไหมนี่
มันจะดับ เตรียมราคาต้นทุนเหมือนที่อีสานนครไปงานคุณชิตานั่นแหละ เอาก็ประมาณ
เอาเลยเอาเลย
อีสานนครไปกับเราราคาต้นทุนแม่กับต้น
กูสิแหกน้องบอกเลย
ฮะ
กูสิแหกน้องบอกมาเนี่ยกูสูนแล้ว
ป้า 350,000ไม่ได้ค่ะ
เออมันหน่อยๆเด้อ
ไม่ก็เอาราคาต้นทุนไม่เอาอะไรเลยต้นบอกกับไรตักบาท
อ๋อ อ่าฮะ
สีเขียนกาได้
ศิลปินคนไหนไม่อยากได้ค่าตัวก็บอกมาเลยแล้วกัน
จุนนี่ไม่เอาก็ได้ค่ะไป
อ่า
ก็
ช่วย
นาน
ไม่มีใครบอกทั้งนั้น
นานเห็นบ่
ก็บอกถามที่ล่ะ
ซอยไอ้ซอยนุ่งแหม
ต้นทุนกับสี่ฮะ
อย่าต้องก่อนแล้วหลอดแต่เราอยากงานบวช
ต้นทุนกับ 400,000 กว่าบาทนั่นเลยพี่นนท์
เอา
เฮ้ย
ขึ้นละ
น้ำอุ่นไม่เอาก็ได้แต่
แต่เรามีแต่เรากินไปแล้ว
แต่
เอาเหรอเหรอ
มีหลับพี่น้อง
น้องฉันไม่จะลูกๆแค่นั้นหลักกูศูนย์
เนี่ย
คุณประกาศไก่โอ้โคตรละสีวะ
โอ้มันก็ไม่แน่หรอก
เอา เอา เอาทำไมไฟตกแต่บอส
มือนี่เป็นนั่นใช่หรอได้ไหมเนี่ย
ชาลอต
ใช่เหรอ
เอาแรงอยู่นะ
แวร์เท่อย่างนี้มาเนี่ย
เออยังไงเป็นชาลอตได้เป็นน้อง
แรงอยู่นะ ทำไมไฟตกใส่แต่บอส
ไฟจะตกแต่บอสบี
เมื่อกี้มันกันเจ้า
โอ้ย
พี่น้ำมนต์เป็นคนพูด
เรียนพอเพื่อนจบพอแพทย์นี่เปลี่ยนเลย108 ปี 10 ปี20 ปีโง่เด้ออีลูกสวย มึงยังไม่ทำหน้าอกนะครับมึงพูดเอา
เอาอะไรแกฉันนี่
ไม่ใช่
มึงยังไม่ทำหน้าอกนะครับ
ไม่ใช่
มึงอย่าพูด
ไม่
บิ๊กยังไม่ทำอยากแค่ไหนเออนี่บิ๊ก
ไม่ บอแมนหนูหมายถึงว่าพี่น้ำมนต์
ก็เหลือน้องนีคนเดียวอ่ะ
เออก็น้องนี่คนเดียว
เข้าค่ายก่อนเพื่อนแล้วทำที่หลังอ่ะ
เออมึงอย่าพูดว่าหัว
เอา
ลูกกูจะเครียดบ่สู
กูนะอีลูกชั่วนะ
แรงจัง
ลูกกูจะเครียดบ่นี่สู
แรงจังแต่ว่าก็มี
ลูกชั่วนะ
บ่ลูกกูจะเครียดบ่สันดอกเข้าค่ายก็มึงเป็นแชมป์พร้อมดิ
ที่หลังโม
โอ้ยพี่น้องแบบใดนี่
เย็นนี่มันเร็วไหมเย็นนี่มันเร็วไหมพ่อมานะกูอะไรเย็นนี่มันเร็วกว่ามู
ไม่กลัวน้อง กลัวน้องอวบอะไรแบบ
บอค่ะ
ใช่หนูตั้งใจลดน้ำหนักก่อนตอนนี้นะ
อ๋อนี่เร็วกว่า
ทำมาแล้วกลัวเป็นแม่เซมี่ไงแบบ ถ้าน้องลดแล้วถึงจะนั่นบอน้องบอกว่าให้น้องไปจ่อยๆก่อนเห็นไหม
ไม้มันโอเคอยู่
จ่อยให้มันพี่แอนเห็นไหม
เอา
มันก็มีอยู่นะเออเอ็นน้องงามเนาะ
มันลดพองแล้ว
เราอดอาหารได้ไงเลิศ
ใช่เราง่ามอีหลีตอน
ของ
มึงลดเลยบ่ล่ะอีลูก
เหมือนหนูเลยตอนนี้หนูก็ลดอาหารได้เหมือนกัน
กูไปก่อนอีเป็ดเออ
เดี๋ยว
เดี๋
เอาอีนี้ไป
แล้วไปจริงด้วยนะ
ยว
บอกนี่มาของกูครับ มันหนูเลยแต่ละอย่างหนี
เหลือน้องนีคนเดียวเลยเนี่ยที่ไม่มีนม
เป็นแชมป์นะ
แต่ว่าไม่มีแม่นม
น้อยอ่ะ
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 ไม่บอส
เอา
ลูกมาเอิญแล้ว
ลูกมา
ลูกเอิญว่าของอ่ะ
กูจะไปนอนแล้วมัน
อีกครึ่งชั่วโมงลูก อ๋อหนูอยู่4 ทุ่มครึ่งลูก
ไม่สแตม
อุ้ย
เวฟลูกมานี่สิ
เสริมมาเหมือน
KRM รับอันนี้ไหมครับ
สแตมยังไม่เสริมเหมือนกับจูนี่เสริมมา
จมูกไม่จมูกพี่
เออจะมีแฟนหรือยังนะ
สแตมยังไม่เสริมเท่ากับจูนี่เสริมมา
เออเดี๋ยวบอลว่าจะซื้อคอนโดให้นะ
เออ ทุกคนเป็นพยานคนเป็นพยาน
มาลูก
มันมีแฟนดีๆบนนี่สู ไม่มีชาชีพซุ่มนี่
นี่เดี๋ยวคอนโดฟรี
เอื่อยครับเอื่อยครับเอื่อยครับ
เลย
ไอ
เอื่อยครับ
ครับซื้อคอนโดให้บางร้านนะครับ
อันนี้บอกคืออยู่
อันนี้เนี่ย
เออแบบ
เอา
คุณนะรุ่
เป็นพ่อกันบ่ได้ซบกับบ่ได้หัว
นไม่ใหญ่ถ้าจะต้องกอดเลยครับ
มารุ่นแม่ท้องแปน
ยิ่งกว่าต่อไป
ยิ่งกว่า
แต่ท้องแปดมันแข็งแรงมันฟอน
เราฟอนเนี่ย
สินเพื่อนน่ะ
สินอย่าไปว่าให้แม่
สินขี้เพื่อนน่ะ
แม่แม่สมีด้วยว่าแม่สมีหมองพูดเขาก็นำโดนทับไปแล้ว พี่น้องน้องเวฟพี่น้องฝากเอ็นดูฝากเอ็นดูลูกชายหน่อยนะครับน้องเวฟ
กอดพ่อให้ลูก
น้องอุ่นดีครับน้องอุ่นดี
กอดพ่อแน่หอมแก้มพ่อแน่
โอ้ยยังหอมแล้ว เอ้ยเสียว เสียวเสียวไปบอกเธอเนี่ยหน่องก่อน
เอา
พี่พาแม่หน่องก่อนคุยซื้อข้อดู
พ่อ
เป็นย่าบอก
พ่อน้องอุ่นเนี่ยพ่อน้องอุ่นเนี่ย
มึงมาอยู่ท่าคุณน่ะ
มาเอาหลายจุ๊บพ่อแม่เอามาตรฐานเดียวกันมั้เนี่ย เอาอุ้ยตายแล้ว เอามา
ได้ระบอกเมนู
สุกแล้วค่ะ
เอามาแม่เอามาแม่เขานั่งพื้นบ้องนั่งพื้นเดี๋ยวนั่งกี่ เอาอันนี้ออกแล้วก็ลื้อออก
เอาเสียงซะก่อน
หรือจีน
อุ้ยมันน่าอีสมันอ้วนอยู่นะ
ปลา ร้อนดอกละสุดยังเนี่ย
พ่อเดี๋ยวเฮตกรหมูบ้านในสุก
เอาลงหมด
ตุ่มมัน
ตัวตุ่มไม่อิ่ม
ว้ายอุ้ยมันมีแบบหั่นแล้วอยู่นะ
แบบหั่นแล้วก็ได้
เอาลูกออก มันคือหลดคือเห็นสองเต่าทั้งหลดเนาะ
หล่นแบบ
ว้าย
อย่าจมูกใกล้บอลลูกมันจะเป็นรู อะไรก็จะรู้ อันนี้เป็นแค่อย่างเดียว เตรียมตัวเลย ปีตาเราลงเลยบอกว่าจะสกอร์มันสูงแล้ว ขายข้าวเหนียวในแมสลัม
ครับผมทุกคนครับใครสนใจนะครับชาลอตคอนโดนะครับพี่น้องครับบอกเลยว่าสะดวกสบายนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับอันข้อมูลการขายหรือว่าแบบว่าเรื่องของราคาโปรโมชั่นหรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยสามารถทักเข้าไปได้
ถ้ามาจากแม็กซ์ลัมคือมีราคาพิเศษลดพิเศษ
ได้เลยครับมีเขาบอกว่ามาจากแม็กซ์รันน้องสแตมหรือว่าพี่ๆคนอื่นนะครับคู่จุนนี่น้องเวฟพี่กีตาร์นะครับคู่น้ำปูนคู่แน็กนะครับ
ขอน้องแม่ขอ
แฟนพอเราแฟนพอเรา
จะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ
เอาแม่ย่าแม่เอา
เอาบอกลูกเอาลูก
คอนโด
คอนโด
โอ้ยอยู่ขายคอนโด
กูจะคอกระทะได้แต่ผากไม่ได้นี่ คันได้กินเลี้ยงเมงสารคนน่ะ
คนอะไรเนี่ยเห็นว่าเดี๋ยวน้ำเนี่ยละวันเนี่ย บ้านน้ำก็ไหลแต่ผู้ใดก็เห็นน้ำไหลแท้
เอามาไป รถเดียวไป รอใช่ไหม
นะครับใครสนใจเข้ามาได้นะครับผมเป็นแบบโอ้มีหลายเห็นมองในเลือกห้อง
เขาเริ่มสุดแล้วนะ
มีแบบครอบครัวนะครับหรือจะอยู่แบบ เป็นนักศึกษาก็ได้นะครับ
มันดับอีกแล้วพี่แม็กซ์มันทำยังไงอ่ะ
นะครับสำหรับ
เตาอ่ะ
ชาลอตคอนโด
กดค้างนะครับบอลกดลง
นะครับผม
ใครที่จะซื้อไว้อยู่เองหรือซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้
เบิ้ง
นะครับตอนนี้บอลบิ๊กเรากำลังขวดใส่กรอก
หัว จะเป็น
เอาลูก
มาสูตรสูตรแล้วเอาไปเลยไหม
อันนี้น้ำไหลมากเลยนะ
เราต้องเอาตักออกสักสองทัพพี
ตักออกเลย
เอาไหมมาเอาอันนั้นมา มันจะเฟียส เอาช้อนมาชิมดิลูกมันเป็นไงมันแซ่บไหม
มันต้องใส่อะไร
เออนั่นแหละจะรอเลย
ตัวนี้มันก็จะกลาง
พอแล้ว
เอาเห็นเมนูจ้ะ เชฟนี่บอก
ตามาจางพอ
จางเพราะเป็นมาจากบอล
ไม่จางนะ
เอาเตี๋ย
เธอมาชิม
ไหมอ่ะ
สาร
อันนี้สุกหรือยังคะ
จริงๆจะเขาอยู่ใส่สาร
มาจาง
สาดออกไปเร็วสาด
มันเป็นรสชาติแบบของเขาเลย
ก็เป็น
ไม่จางไม่จางเอาเลย
อายุสั่น
ถามเป็นบริษัทแจกง่ายดอก
ไปไปไป
มาห้องไทยบี
เขาเรียกแล้ว
แล้ววันนี้มันอยู่อากาศยังไง
เอา
มันดู
บักเบน
เขาเรียก
ผงชู่เหรอ
บอลบอกให้เกี่ยว
เอาหันละใส่หันละลูกเออ
ก็เปิดเอาตัว
ว่าเพื่อนเพื่อนอันนี้ของบอส
บอสซื้อแล้ว
ใช่จ้า
แล้วบอสก็จะปล่อยให้แน็กมารุ้เช่านะครับ
เอาไหนผงเอาผงเทใส่นี่
บอสปล่อย
พี่มา
ที่ปล่อยลูกๆตัวเกี่ยวเช่าก็บอก
ขอบคุณบอสที่ซื้อให้จุนนี่อยู่นะคะ
ไหนดูดิ ซื้อให้ผู้แน็กสุดหรอ
เอาทัพพี
มาปี
มาคนผงนัว น้องสแตมแม่อยากได้สองห้องบอกแม่แน่
เอาหันเอาขาย
เอาเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สองห้องว่าสันแม่จะผ่อนค่ะว่าสัน แม่สามารถ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจิ้มลิงก์ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นตะยูแห้งพี่จูนแมนบอหนูมาทดลองใช้แล้วกับพี่จูนวันนี้
ใช่ เตียงนิ่มมากคือได้ทุกอย่างที่อยู่ในห้องเลยนะคะพี่น้องคะผู้ใดที่มาแล้วแบบว่าอุ้ยต้องเอาตู้เย็นไปบอเอาตู้ไปบอไม่ต้องเลยเพราะว่า
ใช่ค่ะมีให้หมดทุกอย่าง
ทุกอย่างแล้วหอบแต่เสื้อผ้าจากของมาหรือถ้าไม่อยากหอบเสื้อผ้ามานี่ไก่เส้นทันนี่มาซื้อได้
ใช่ ใกล้เซ็นทรัลใกล้สำหรับคนที่จะปล่อยเช่าก็ใกล้มหาวิทยาลัยด้วย
ใครเป็นนักศึกษาอยู่กับมาเซามาอยู่ได้
ใช่ค่ะ พี่น้องแม่สามารถจิ้มลิงก์
จิ้มลิง
จิ้มลิงก์นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะแม่คะคุณข้างหลังเพิ่นก็
กำลังจิ้มตากัน
ยกตากันอยู่ค่ะ แม่สามารถจิ้มลิงก์นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะลืมใส่บุญเซน
โอ้ยอีปีรถ
<laughs> โอ้ย แม่จิ้มลิงก์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ บอกเลยว่ามาจากโตเกียวมิวสิกมีโปรโมชั่นมากมาย แล้วก็
ใช่
ในส่วนของ built-in ก็คือได้ไปหมดทุกอย่างเลย
ได้หมดได้หมด ทั้งโซฟาทีวีตู้เย็นอะไรได้หมดเลย
ใช
ได้หมด
่
มาค่ะลูกอังเกิมอังเกิมอังเจนชิโช
อันนี้
ซิดาว
คือเป็นห้องตัวอย่างนะคะ พี่น้องคะแบบว่าผู้ใดที่อยากได้แล้ว
กีตามา
ครับผม
แบบว่าไม่อยากไปเลือกซื้อของเองไม่อยากขนของขึ้นห้องเอง
เจีย มาเมมาลูกมากินข้าวมา
บอสจะนั่งกันเลยครับ
อันนี้คือพร้อมเลยพร้อมให้พ่อแม่พี่น้องแบบว่า
เดี๋ยว
เอาไว้ใช้สอยหรือว่าเอาไว้พักผ่อนหรือว่าเอาไว้ปล่อยแบบว่าเอา
เอาโทรศัพท์ใครเนี่ย โทรศัพท์ใคร
ไปกินหน้าค่าก็ได้ หรือว่าเอาไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะคะพี่น้องคะเป็นห้องสำหรับแบบว่าอยู่กันสองคนได้เลยนะคะ สมมติว่าใครอยากสร้างครอบครัวเนาะคุณครูกีตาร์
ครับผม
ตามพ่อแม่ลูกก็ได้นะ
แมนค่ะแบบว่ามาอยู่เป็นครอบครัวเล็ก ๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือแบบว่าเหมือนกับมุมห้องทุกมุมเลยที่พวกเราให้ดูนะคะ อุ้ย
พี่น้องไปซื้อเบอร์เด้อ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็มุมห้องทุกห้องมีแอร์ด้วยนะคะ มีแอร์ทุกห้องเลยนะคะ มีห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นเนาะเป็นห้องแบบว่าไว้รับแขกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับ
พี่น้อง แล้วพี่น้องสังเกตดูนี่ ผ้าม่านข้างหลัง เปิดออกคือเห็นวิวเลย
ให้หมดเลยให้หมดเลย
ให้หมดทุกอย่างเลยที่อยู่ในห้องนี้ที่ทุกคนเห็นว่ามีอะไรคือ
บิวอินอะไรหมดเลย
มีทุกอย่างเลยนะคะพี่น้องคะ
มีให้หมดตอนยกเว้นทีวีนะตอนนี้
ราคา มีอะไร นี่กินชาบูโซ่ไป
อ่
เนี่
เลย
า
ย
จ้า
เอาไปเลยมีอย่างแน่
ทำกับข้าวทำอาหารได้ปกติเลยพี่น้องคะแบบว่าโอ้ยอยากกินซุกี้
ห้องครัวสามารถทำกับข้าวได้โดยที่แบบกินไม่ออก
ใช่
แล้วก็บ่รบกวนของนอนพร้อมเพราะว่า
มีเครื่องดูด
แมน
มีประตูแยก
กิน มีเครื่องดูดกินน้ำ
ใช่
แมน
ของน้ำกับมีเครื่องทำน้ำอุ่น
กิน
ใช
ให้แถม่ให้นะครับผม
อาหาร
ทุกอย่างพร้อมเข้ามาอยู่เสร็จสรรพได้ทุกอย่างเลยค่ะ
โซฟาก็ได้
ใช่
ได้ค่ะ ได้หมด
โซฟาได้
เหมือนเป็นตัวอย่างเลยนี่คือห้องตัวอย่างที่แบบว่าให้ทุกท่านได้ชม แล้วก็พี่น้องก็ต้องว่าอุ้ยไปแล้วมันจะเป็นห้องว่างห้องเปล่าหรือเปล่าไม่เลย
เขา built-in มาเรียบร้อย
ถ้าจองนะวันนี้เวลานี้ได้หมดทุกอย่างที่อยู่ในห้องไปเลย นี
มาจาก ให้เป็นลูกค้าใครเพ่งโตเกียวมิวสิกให้มีโปรโมชั่นพิเศษให้พ่อ
่ แมน
นี่ดี
แมน
เขาบอกว่าอุ้ยดูไลฟ์แล้ววันนั้นน่ะ ดูไลฟ์ของค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วแม่สนใจ แม่เพิ่งคุยกันตัดสินใจได้แม่เอาแบบนี่ในบอก
อ่า อืม
ได้คุยกับแม่หน่องได้เลยแม่หน่องใจดีมากนะคะ
สุกี้ลืมใจใคร
เอา
เอา มีคือทุกอย่าง
<laughs>
เป๊ะไปกินไหม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับสถานที่เนี่ยเหมาะมากๆเลยครับทุกคนครับเพราะว่าติดอยู่ที่ถนนมะลิวัลย์นะครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่
ซึ่งใกล้กันกับ1สนามบิน 2
เออ
ได้
โรงพยาบาลกรุงเทพ
นี่
3มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เลิศ
4โรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนแก่นนครวิทยาลัยกัลยาณวัฒน์สามารถเดินทางไปง่ายแล้วก็
นี่
เออ
เส้นทางพร้อมครับบอก
ใช
มีพ่อพร้อมเด้
เลย
่
อ
ราคาไม่ถึง2 ล้านหรอลินครับ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับผม ดีดีแห้งอีหลีพี่น้อง
แล้ววันนี้ที่แบบว่าแม่หน่องให้พวกเรามาก็คือแบบว่าอยากให้เรามาใช้ชีวิตในคอนโดแม่หน่องดูว่า มันเฮ็ดอาหารได้จริงบอมันนอนได้จริงบอ
มันดีหรือบอ
มันดีอีหลีบอแอร์เย็นบอ
พี่จูน
เย็น
จนมาหนาว
จนว่าหนาว
อันนี้ไปนี่
ลูกกีตาร์นอนกลนสูๆอยู่นะ จริงนะ
มานอนเลยว่าจะว่างอกขึ้นเนาะ
นี่เลยสัมผัสจากชีวิตจริง
อันนี้คือ
เรากินข้าว
ป้าอยู่เป็น10 คนยังแบบสบายสบาย
ใช่ค่ะ
จริงอยู่กันได้
แล้วกลุ่มเรากลุ่มใหญ่มาก
หลอดไฟก็ได้ผ้าม่านก็ได้
ใช่ค่ะได้หมดเลย
ใช่ไหมน้ำอุ่น
ใช่ครับ
โต๊ะเตียงตั้งได้เบิด
แอร์เขาทำน้ำอุ่นเตาแก๊สอะไรได้หมดเลยครับ
ได้หมด
ใช่ครับ แล้วห้องครัว built-in ให้แบบเสร็จสรรพทุกอย่างเรียบร้อยมากไม่ว่าจะเป็นโซนวางของหรือว่า เขาเรียกว่าเตาแก๊ส
แม่
เตาแก๊สหมองว่างของซิงค์ล้างจานแมนได้ครบเสร็จสรรพทุกอย่าง แล้วห้องน้ำกว้างแห้ง
รู้บอกเลย
รู้อะไร
เพราะมันรู้บัวเนี่ย
ไม่ใช่รู้
เพราะมันรู้
ไม่ใช่รู้ไม่ใช่รู้
ไม่ใช่รู้
ฮารุฮารา
รู้รามากนะครับผม แล้วเขาแยกโซนโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ประตูเนี่ยเห็นไหมอันนี้ประตูครัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูห้องนอน ซึ่งทำกับข้าวอ่ะกลิ่นไม่ออกแน่นอน เพราะว่าเรามีเครื่องดูดอากาศให้ด้วยนะครับผมบอกได้ว่าห้องเนี้ยมันเป็น type B เนาะราคาไม่ถึง2 ล้านนะทุกคน สามารถผ่อนจ่ายได้สบายๆถึงคนที่ไม่มีเครดิต คนที่ไม่มีเครดิตก็สามารถผ่อนจ่ายผ่อนตรงกับทางคอนโดได้เลย กับชาวคอนโดกับแม่หน่องได้เลยนะครับผมเพื่อจ้างน้ำปูนได้เสียจบมาใหม่ๆไม่เคยผ่อนบ้านไม่เคยผ่อนรถอย่างเงี้ยสามารถซื้อได้ไหมซื้อได้ผ่อนได้เพราะว่าแม่หน่องแกจะแบบว่ายื่นเรื่องแล้วก็ทำการแบบว่าสั่งจองให้นะครับเบิงพี่น้องเบิงเนี่ยห้อง
ใช่
type B อ่ะอยู่
ใช่
10 คนเบิง
ไอบีกินดีมาก เพราะว่าชูรสหมดครึ่งห่อ
อันนี้ยังมีสลดปะเนี่ย
ยังน้ำความอร่อย
ผมเห็นตอนผมเห็นตอนวัดเทอยู่นิดเดียว
เดี๋ยวปากด้วยพี่น้อง
ระเบิดถุง
อันนี้ว่าเป็นถุงเกลือเนี่ยถุงนัวที่เราความอร่อย
พี่น้ำอุ่นบอก
ครับ
ผู้ชมด้วยหน่อยว่าถ้าสมมติว่าอยากสั่งจองตอนนี้คือจะต้องทำยังไงจะต้องติดต่ออะไรยังไงได้บ้างครับ
ตอนนี้สามารถสั่งจองได้ที่นะครับแฟนเพจ Facebook นะครับชาลอตคอนโดนะครับถ้าเข้าไปเลยเพียงแค่แบบว่าชาลอตคอนโดขอนแก่นนะครับผมสั่งจองกับแม่หน่องได้เลยโดยตรงนะครับผมผู้ใดสนใจสามารถสั่งจองเข้าไปได้เลยตอนนี้บอลข่อยคือกำลังเสียบก็สุกี้แห้งตอนนี้
ฉันไปกินสามห่องแล้วมือน้ำหนักฉันขึ้นวันนี้ให้ไหนดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพาไปตีแบบลดน้ำหนัก
ว่าเป็นสิ้นจังเนาะติดแต่แบบเนาะเอาละติดแบบไปลองเพลงก่อนเด้อ
ผมบอกว่าเคยไปในที่จำเชิญไปเจอแล้ว
มาชวนฉันตีแบบไหมฉันไม่เดินมาตีแบบอีหยังไปท่องตลอดมันคลองกันนะน้ำอุ่นคือเขาบอกเออขายน้ำอุ่นเร็วๆไปเซล
ครับผมนี่เอาเสื้อขายเยอะไม่ได้ขายข้าวเหนียวได้ขายเครื่องกรองน้ำด้วย บอกเลยนะครับว่าใครที่แบบสนใจแบบมันสะดวกสบายต่อการเดินทางพร้อมได้บอดแบบไม่มันอยู่ใกล้เซ็นทรัลอยู่ใกล้มอขอพี่น้อง อยู่ใกล้แบบว่าโรงพยาบาล
จ้า
แมนครับผมอยู่กับโรงพยาบาลนั้น กรุงเทพ
สนามบิน
แมนสนามบินกับแมนถนนมะลิวัลย์คือบอกเลยว่าแค่ขึ้นชื่อว่าถนนมะลิวัลย์ก็คือเดินทางสะดวกแล้วพี่น้องอยู่ไกลทุกอย่างเลย
เส้นนี้แพงแล้ว
แพงบอกเลยว่า ขนาดที่ดินน่ะยังแพงเลย แล้วบันคอนโดอะพี่น้อง บอกเลยว่าราคาคือดีมากราคาคือสัมผัสได้จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นราคานักศึกษา คนทำงานเนี่ยวัยทำงาน คือจังเนี่ยยึดจวนนักเสียฟิวแม่แล้วฟิวพอแล้วก็มาอยู่ได้ฟิวนักศึกษาก็มาอยู่ได้
โอ้ยกูศูนย์แท้
เอาจริง